ได้ไหม ไปดูสิ
สุกครับสุกทั้งวันเลยพี่วันเนี้ย
ก็แข็งอยู่แข็งแข็งอยู่เนาะที่แบบสุกสุกอันนี้นะที่ผ่าดูเนี่ย
ได้แค่กรอบนอกนุ่มใน
ถามแม่ค้าลดไหม <laughs> เก้าร้อยสามสิบหกบาทลูกเนี้ย
ลุงหน้าเครียดๆเป็นอะไร เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเห็นลุงหน้าเครียด
ทำไมลูกใหญ่จังเลยลูกเบิ่มเทิ่มเลยเนี่ย
เก้าสามหกไปแล้วครับ
จ้า
ไม่อยากเครียดนะเครียดจะเป็นแบบนั้น อารมณ์ดีนะ
อารมณ์ดีทุกวันเขาเลย
เก่งเลยนะ
ใช่ แต่งแล้ว
มีเสียงมีไฟ
มีลำโพงด้วยเอาลำโพงด้วยนะ
ว้าว
เฮ้ยทำเอง
นะจ๊ะ นะยืนผิดมุมนะต้องยืนฝั่งโน้นย้อนแสง
เหรอ
เทียนไม่สวยอะนะทีนี้ กิ่งก็จะเท่านี้อยู่แล้ว
ลูกมีแต่ภูใหญ่ๆเลยเนี่ย
น้อยไม่สุก
ประมาณสักกี่วันท่าน
สุกเรื่อยๆจ้ะพรุ่งนี้ก็มีมะรืนก็มี
อืม
ตอนเวลาหนู
แต่มายืนจะเครื่องกล่องอีกไหมล่ะ
ยืน หมายถึงว่าช้าแต่ที่ตรงเนี้ยหมด เสียงลอยอ่ะงานนะ
โอ้ ดูสิ